สวัสดีค่ะ พบกับยอดมนุษย์นักจัดซื้อ Channel นะคะ ชื่ออาจจะยาวนิดนึงเนาะ แต่ว่าเป็นความตั้งใจของดิฉันเองที่ต้องการให้ชื่อนะคะ ต้องการจะสื่อให้เห็นถึงเนื้อหาที่ดิฉันต้องการที่จะแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ที่มาที่ไปของเอ่อการทำช่องนี้เนาะ ดิฉันมีความตั้งใจที่จะแบ่งปันความรู้นะคะ แล้วก็เนื้อหาประสบการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของงานจัดซื้อนะคะ ที่ดิฉันมีประสบการณ์ในส่วนนี้มาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ กว่าปีเนาะ ยี่สิบ กว่าปีนี่นานมากเนาะ สำหรับบางคนเรียนจบแล้ว แล้วก็เริ่มทำงานนะคะ เพราะว่ามีน้องๆหลายๆคนเนาะ อยากจะทำงานจัดซื้อเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้จะไปหาความรู้ที่ไหน แล้วก็มีอะไรที่ให้เราช่วยแนะนำได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสัมภาษณ์งานในส่วนของงานจัดซื้อ ถ้ามันช่วยได้เนาะ หมายถึง คลิปที่ดิฉันทำเนี่ยมันช่วยให้น้องๆพัฒนาความรู้แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดได้ตรงนี้ก็ยินดีอย่างยิ่งเนาะ แล้วก็เป็นจุดประสงค์เป็นความตั้งใจที่ต้องการที่จะ ให้เนื้อหาในส่วนนี้เป็นประโยชน์แก่น้องๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองเนาะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมาเล่าเรื่องงานจัดซื้อให้ฟังเนาะ ทำไมมีมีดียังไงถึงมาเล่าให้ฟัง ประสบการณ์ของดิฉันกว่า ยี่สิบ ปีเนาะที่ทำงานจัดซื้อแล้วก็ส่วนส่วนใหญ่เลยทีเดียวเนาะประมาณสัก เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทำกับบริษัทที่เป็น เอ่อ global ทำกับต่างชาติเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี อเมริกัน เอ่อ ของไทยก็มี แต่ แต่ไม่นานนะคะ ทำไม่นาน แล้วก็จะเป็น เอ่อ ของเยอรมันเนาะ เยอรมันนี่อยู่นานมากเนาะ สิบ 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 กว่าปีเลยเนาะ แล้วก็ตรงนั้นได้ ไป training แล้วก็ไปทำงานที่ ที่เยอรมันด้วย ซึ่งตรงนี้แหละจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าที่นู่นก็ทำงานกันยังไงเนาะ อะไรใน อี พี ถัดไปเนาะ ถ้ามีโอกาส เอ่อ เยอรมัน เนเธอร์แลนด์ โอเค แล้วก็ประเทศฝรั่งเศสใน เอ่อ ซึ่งในสาขาที่ทำเนาะ จะมีทั้งปิโตรเคมี ทั้ง infrastructure สิ่งก่อสร้างเนาะ เอ่อ แล้วก็ที่ทำล่าสุดก็จะเป็นของ เอ่อ บริษัทฝรั่งเศสใน เอ่อ industrial ที่เป็น automotive นะคะ ซึ่งตรงนี้เนาะ มัน มันน่าจะช่วยต่อยอดอะไรให้เพื่อนๆได้ถ้าเรานำความรู้ตรงนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่องระบบด้วยเหมือนกันเนาะ ที่ ที่มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง แล้วก็น่าจะ เอาไปพัฒนาหรือปรับปรุง หรือเป็นไอเดียอย่างน้อยไปต่อยอดนะคะ หลักๆก็คือจะพยายามเล่าเรื่องอะไรที่ เอ่อ มันสามารถนำไปใช้ได้ แล้วก็ต่อยอดให้เพื่อนๆเนาะ แบบประมาณลักษณะที่เป็นอะไรที่มันย่อยง่ายๆ ฟังง่ายๆนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ประโยชน์ในการพัฒนาทักษะในเรื่องของ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของงานจัดซื้อ มาพูดถึงหัวข้อแรกก่อนเลยเนาะ ที่วันนี้ตั้งใจที่จะมาเล่าปูพื้นให้ฟังก่อนสำหรับท่านที่ยังใหม่กับงานจัดซื้อหรือยังไม่รู้เลยว่าเรา เรามีแผนกนี้ทำไมเนาะ จะเป็นเรื่องความหมายเนาะ วันนี้จะพูดสอง สองเรื่องก็คือความหมายแล้วก็ความสำคัญของงานจัดซื้อเนาะ พูดถึงความหมายก่อน เราลองนึกถึงนะคะ บริษัท บริษัทหนึ่งหรือบริษัทของเราก็ได้เนาะลองนึกถึงเรามี ซี อี โอ เรามี เอ็ม ดี นะคะ แล้วก็เรามีแผนกต่างๆที่อยู่ใน organization ของเรานะคะ เริ่มจากแผนกเซลล์นะคะ ใน organization ของเราเนาะ แผนกเซลล์เป็นคนที่ติดต่อกับทาง customer ลูกค้าของเรานะคะ เป็นคนนำออเดอร์เข้ามาเนาะ ให้เราได้มีกิจกรรมต่อนะคะ อันได้แก่การ planning planning production นะคะ production ต้อง plan เนาะว่าจะผลิตอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ทาง เอช อาร์ ก็ต้องหาคนเข้ามาเพื่อ support ตรงนี้ ในขณะเดียวกันแผนกที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยเนาะ ก็คือแผนกจัดซื้อเนี่ยแหละ เรามีเงิน แต่เราต้องใช้เงินอย่างชาญฉลาด เราต้องเอ่อ เราเป็นแผนกที่ใช้เงิน ฉะนั้นเงินที่ใช้ไป เนาะ เราใช้ให้มันคุ้มค่า แล้วก็บริษัทมุ่งหวังอะไรจากเรานั่นก็คือจัดซื้อมีหน้าที่ที่จะดูแล spending ในขณะเดียวกันก็ต้องตอบโจทย์ให้กับ ลูกค้าภายในของเราด้วยนะคะ โอเค แผนกจัดซื้อจัดหาของเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่ อุปกรณ์สำนักงาน เครื่องจักร วัตถุดิบ ทุกๆอย่างในองค์กร จำเป็นจะต้องมีคนที่จัดซื้อจัดหามาให้ ในขณะเดียวกันจัดซื้อก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองเนาะ โดยอาศัย ส่วนประกอบหลายๆอย่างในการพิจารณานะ ขึ้นอยู่กับ องค์กรมี perception หรือว่ามุมมองของงานจัดซื้อเขามีมีแนวทางในลักษณะไหน เราก็ต้อง follow องค์กรที่เราทำอยู่นะคะ แต่หลักๆแล้วมันก็จะไม่หนีกันเนาะ เพราะว่าเราอยู่ในโลกนี้ แล้วก็ การ ทำธุรกิจมันก็ต้องประกอบไปด้วย เอ่อ เราต้องได้กำไรเนาะ แล้วในขณะเดียวกันเราก็ต้องเอ่อทำให้ชุมชนหรือว่าองค์กร ที่อยู่รอบๆเรานะคะ อยู่ด้วยด้วยกันได้นะคะ โอเค สรุป ความหมายของงานจัดซื้อก็คือกิจกรรมที่ นำมานะคะ จัดซื้อนำมาซึ่งวัสดุ อุปกรณ์ เครื่องจักร วัตถุดิบ งานบริการ ต่างๆนะคะ เพื่อให้องค์กรได้ดำเนินกิจกรรมของตัวเองนะคะ แล้วในขณะเดียวกันก็จะใช้หลัก หก อาร์ นะคะ หก อาร์ ในการ พิจารณา งานจัดซื้อจัดจ้างนะคะ นี่คือความหมายของงานจัดซื้อนะคะ ค่ะ เรามาพูดต่อนะคะ ถึงความสำคัญของงานจัดซื้อนะคะ หรือ value added ของงานจัดซื้อนะคะ โอเค เพื่อนๆลองนึกถึงต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีส่วนที่เป็นใบเนาะ กิ่งก้านสาขา แล้วก็ในส่วนข้างล่างจะเป็นรากนะคะ จัดซื้อจะเป็นแผนกที่อยู่ตรงกลางระหว่างสองสิ่งนะคะ พูดถึงส่วนแรกก่อนก็คือ stakeholder stakeholder ในที่นี้เราดู ภายในก่อนเนาะ เราต้องตอบโจทย์ให้กับความต้องการขององค์กรก็คือ organization needs นะคะ ก็คือความต้องการขององค์กรว่า user ของเราหรือองค์กรของเราต้องการอะไร ตรงนี้จัดซื้อต้อง ต้อง serve ความต้องการขององค์กรให้ได้นะคะ โอเค ยกตัวอย่างเช่นเนาะ ถ้าสมมุติว่าบริษัท เรา strict ในเรื่องทุกที่แหละ จริงๆแล้วแล้วงานจัดซื้อเนี่ยเขาต้อง strict ในเรื่อง compliance ก็คือความซื่อสัตย์หรือว่าความโปร่งใสอะไรอย่างนี้ ตรงนี้เราก็ต้องตอบโจทย์เป็นเป็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ในส่วนที่เราต้อง supply user เราแล้วก็ production ของเราหรือว่าองค์กรของเรานะ ซื้อสินค้าแล้วก็บริการให้ตรงตามที่ user เราต้องการ อันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือนี่คือตัวอย่างเนาะนอกเหนือจากนั้นเราก็ต้องพิจารณาถึงความต้องการของลูกค้าเราด้วยนะคะ ลูกค้าของเราต้องการให้เรามี ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ หมื่นสี่หมื่นแปด เก้าพันหนึ่ง อะไรประมาณนี้ คือแล้วแต่ว่าแต่ละธุรกิจต้องการยังไง แต่เบื้องต้นเนาะ ความต้องการพื้นฐานของลูกค้าเราต้องตอบโจทย์เขาให้ได้เนาะ นอกเหนือจากนั้นมาอีกฝั่งหนึ่งก็คือเรื่อง community เราต้องตอบโจทย์ลูก community ยังไง ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เราขายวัตถุดิบ ที่มันเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม การที่เราเอาไปทิ้งที่มัน เอ่อ เป็นอันตรายต่อชุมชน มันจะเกิดปัญหาได้เนาะ หลายๆข่าวที่เราเคยได้ยินเนาะ ในกรณีที่การทิ้ง สิ่ง ปฏิกูลหรือว่า ทิ้งขยะที่ที่ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ได้ไปฝังกลบหรือว่าไปเผาให้มันถูกต้อง มันก็จะเกิด ความเสียหายต่อชุมชน แล้วก็ถูกร้องเรียน ซึ่งมันเป็นจะเป็นส่งผลกระทบถึงเรานะ ถ้าสมมุติว่าเราถูกร้องเรียน เราเสียชื่อเสียง ผู้ถือหุ้น ไม่ลงทุนกับเรา องค์กรก็ไม่ไม่ได้มี ไม่จำเป็นต้องมีอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เราต้องพิจารณาด้วยนะคะว่าเราสร้างความเสียหายให้องค์กรหรือเรา สร้าง เราต่อยอดให้องค์กรมีความเจริญงอกงามหรือว่าเขาอยู่กับเราได้ยังไงนะคะ ตรงนี้ต้องพิจารณาด้วยทั้งสองส่วน นะคะ โอเค เรามาดูอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนข้างล่างนะคะ เป็นส่วนข้างล่างนะคะ พูดผิด เอ่อ ส่วนข้างล่างก็คือ ซัพพลายเออร์ นะคะ ซัพพลายเออร์ ตรงนี้เราต้องพิจารณาถึงความสามารถในการแข่งขันของตลาดด้วยนะคะ ว่า ซัพพลายเออร์ ที่เราเลือกมาเนี่ย อืม เขามีความสามารถในการ supply หรือว่า เอ่อ supply ภาษาไทยเรียกว่าไง ส่งของหรือว่าให้บริการ กับเรายังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น วัตถุดิบ วัสดุหรือว่าเครื่องจักร สินค้าบริการอะไรต่างๆที่เราใช้บริการเนี่ย ความสามารถในการ supply ของเขาเป็นยังไงนะคะ ว่า บางที่ยกตัวอย่างเนาะถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อสินค้าจากต่างประเทศอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะณปัจจุบันเนาะถ้าเอาสินค้าจากจีนเข้ามาเอาเงื่อนไขตอนนี้ยกตัวอย่างเนาะว่า จีนกับอเมริกาอเมริกาไม่ถูกกันเออเราเราจะต้องรู้ตรงนี้ด้วยนะคะว่าเราจะต้อง บริหารจัดการการนำเข้าสินค้ายังไง นะคะโอเคแล้วในขณะเดียวกันเราต้องเข้าใจด้วยว่าการแข่งขันของตลาดเนี่ยเป็นยังไงคู่แข่งแต่ละที่เนี่ยหมายถึงคู่แข่งในตลาดของเราเนาะซัพพลายเออร์เนี่ยเขา เขาเขาเป็นยังไงตรงนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย รวมถึงความยั่งยืนความยั่งยืนตรงนี้ หมายความว่ายังไงไม่ใช่ว่าเราเราทำงานเรา supply ของเพื่อเพื่อใช้ในวันนี้เท่านั้นแต่เราต้องมอง long term ว่า สินค้าที่เราผลิตวัตถุดิบที่เราซื้อมาเนี่ย มันมี มันมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมหรือว่ามนุษยชาติอย่างไรบ้างนะคะยกตัวอย่างเช่นการใช้แรงงานเด็กอันนี้ผิดกฎหมายอย่างแน่นอนเนาะ แล้วก็สินค้าที่เราใช้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเป็นเป็นเป็นภัยกับ กับมนุษย์นะคะแล้วก็เรายังดื้อที่จะใช้อยู่ตรงนี้มันก็จะไม่ไม่ยั่งยืนเนาะฉะนั้นการทำธุรกิจที่มอง long term ยั่งยืนเนาะเพื่อเพื่อคนรุ่นหลังๆอย่างถ้าสมมุติคนมีลูกเงี้ย เราจะเริ่มมองแล้วเราจะไม่ใช้เอ่อ product ที่ มีพลาสติกที่ไม่รีไซเคิลหรือว่าเราไม่อยากผลิตขยะมากขึ้นเพื่อให้เป็นภาระของลูกหลานแล้วก็มอง long term เนาะว่าเขาจะอยู่กันยังไงนะคะตรงนี้นะคะขอสรุปคร่าวๆเลยให้ฟังก็คือว่าจัดซื้อจะเป็นแผนกที่ integrate ระหว่าง stakeholder แล้วก็ suppliers นะคะซึ่งเราต้องบริหารจัดการสิ่งนี้ให้ดีนะเพราะว่าการที่จะเป็นยอดมนุษย์นักจัดซื้อจริงๆแล้วเนี่ยเราต้อง เข้าใจบทบาทหน้าที่ของเราเนาะว่านอกเหนือจากเรา ดูแลเรื่อง spending แล้วเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องหนึ่งเนาะเราต้องเข้าใจก่อนว่า spending ที่เราดูแลเนี่ยเราทำ saving ให้องค์กรยังไงเนาะแล้วเราต้อง balance ด้วยนะว่าไม่ใช่ว่าเรา take อย่างเดียวแต่เราไม่ give เนาะซึ่งตรงนี้เราเราต้องดูด้วยว่าบริบทขององค์กรเราเขาให้ความสำคัญกับตรงไหนเนาะแล้วก็การทำงานจัดซื้ออันนี้บอกตรงๆเนาะว่ามันต้องสอดคล้องกับ หมายถึงวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยู่อะค่ะมันต้องสอดคล้องกับ value ของเราคือ ความเขาเรียกว่าอะไรอะค่านิยมของเรานะคะ เราต้องต้องต้องดูตรงนี้ด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่าบางที่เนาะถ้าสมมุติว่าให้ตะแบงไป negotiate supplier อย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้สนใจไม่มีคุณธรรมอะไรประมาณนี้ บางทีมันก็ไม่สอดคล้องกับเรา เราก็อาจจะเราก็เราก็อยู่ไม่ได้นะคะ recap เลย จะซื้อจะเป็นแผนกที่ดูแล spending นะคะ เราต้องทำ saving ให้องค์กร สอง เราต้องเข้าใจตลาดนะ การที่เรา ฟังข่าวหรือว่าสนใจสิ่งรอบข้างไม่ใช่ว่าเรื่องเข้าไปส่องแต่ใน Facebook หรือว่าเข้าไปส่องเนื้อหาอะไรที่มันแบบผัวเมียตีกันอะไรแบบนี้มันมันไม่ได้ทำอะไรให้ให้อาชีพการงานเราดีขึ้นเนาะ ฉะนั้นการไปดูว่าอ้าวเทรนด์โลกมันเป็นยังไงน้ำมันขึ้นน้ำมันลง ราคาทองคำอะไรแบบนี้ มันจะช่วย ให้เราเข้าใจกลไกตลาด แล้วก็สามารถนำมาปรับใช้กับงานเราได้นะคะ ในส่วนที่สามก็จะเป็นเรื่อง จัดซื้อของเราเนาะเราเราเป็นแผนกที่ integrate หรือว่าเชื่อมโยงระหว่าง stakeholder แล้วก็ supplier เนาะซึ่งต้องบริหารจัดการสองส่วนนี้ balance ให้มันดีๆ โอเค เหนื่อยไหมคะ เหนื่อย โอเค ผ่านไป อี พี แรกนะคะ แล้วก็หวังว่าสิ่งที่เล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ